สวัสดีครับเพื่อนๆครับเดี๋ยววันนี้พยายามพาเดินแกะความสำเร็จของสวนสกุลรุ่งนะครับคุณเวโรจน์ซึ่งเป็นเจ้าของสวนที่มีประสบการณ์ในการทำทุเรียน มาระยะหนึ่งแล้วแล้วก็ปีนี้เป็นปีที่ ชาวสวนเขาเข้ามาเที่ยวในสวนนี้หลายๆคนนะครับก็อยากจะมา เก็บความสำเร็จแล้วก็ประสบการณ์ในการที่จะทำยังไงให้ทุเรียนทองผาภูมิประสบความสำเร็จแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับ คุณเวโรจน์ครับสวัสดีครับคุณเวโรจน์
ครับผมสวัสดีครับ
โหวันนี้นี่มาช่วงกำลังติดลูกเลย
ครับผม ใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้วครับ
ใช่เก็บเกี่ยวปีนี้นี่เก็บเกี่ยวไปกี่รุ่นนะครับคุณเวโรจน์
รุ่นนี้เป็นรุ่นที่2ครับ
อ๋อครับ
ผมเอาไว้แค่2รุ่นครับพี่
มองแค่สองรุ่นนะ
ใช่ครับ
สองรุ่นหมายถึงว่าแต่ละรุ่นนี่ห่างกันนานเท่าไหร่
ประมาณ25วันนะครับ20-25วันประมาณ
แนวคิดในการทำรุ่นเนี่ยอย่างถ้าเป็นรุ่นก่อนสมัยก่อนเขาก็ออกมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแต่สมัยนี้คุณเวโรจน์พูดถึงเรื่องรุ่นทำไมถึงคิดถึงเรื่องรุ่นน่ะ
คือถ้าเราไม่ควบคุมเรื่องของปริมาณในรุ่นใช่ไหมอะ ก็คือเราไม่อยากเอาไว้หลายรุ่นเพราะเนื่องจากว่าการดูแลหลังจากตรงที่เราเก็บเกี่ยวแล้วครับไปจนถึงการเตรียมใบเตรียมต้นเนี่ยมันจะต้อง วงจรของเขาอ่ะมันไม่ได้เปลี่ยน ยิ่งถ้าเราไว้ยาวใช่ไหมครับวงจรมันก็จะเลื่อนไปเรื่อยเลื่อนไปเรื่อยเลื่อนไปเรื่อยอย่างเงี้ยครับ
เพราะนั้นก็เหลือแค่2รุ่น
สองรุ่นครับ
คราวนี้จะได้2รุ่นเนี่ยพื้นฐานคือต้องมีเรื่องของการจัดการดินการจัดการน้ำการจัดการพวกปุ๋ยการจัดการสภาพอากาศ คุณเวโรจน์ลำดับความสำคัญยังไงว่าควรจะทำยังไงสมมติเนี่ยเดี๋ยวตัดลูกไปนะคุณเวโรจน์จะทำไงก่อน
คือผมตัดลูกเสร็จปุ๊บเนี่ยผมจะแต่งกิ่ง ในส่วนที่เป็นขยะผมใช้คำว่าเป็นขยะนะครับ กับ ยอดที่มันแซมขึ้นมาจากตรงที่ผมตัดยอดแล้วครับอันเนี้ยเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองก็คือ ทางดินเนี่ย ผม ใส่อินทรีย์วัตถุไว้ทุกเดือนอยู่แล้ว
ทุกเดือนเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหเดี๋ยว
ทุกเดือน
เราเดินดูสวนไปเลยคือหญ้าขึ้นเขียวมาเลยคุณเวโรจน์ อันเนี้ยอินทรีย์วัตถุที่ใส่ไปทุกเดือนใส่อะไรไปครับเนี่ย
ก็จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์
ครับ
ครับที่มีค่า OM สูงเป็นหลักครับแล้วก็จะมีตัว
ครับ
พวกวัชพืชที่เราตัด
อันนี้คุมตลอดเลย
ใช่ครับแล้วก็
เฮ้ยเมื่อกี้ไปขุดดินนะดินดีมากเลย
ครับแล้วก็ฟาง
ครับ
อย่างนี้ครับเราจะค่อยๆโรยใส่ไว้ตลอดเวลา
นับจากภาพแรกๆที่คุณเวมาทำสวนเนี่ยสภาพที่แรกมันเป็นยังไง
สวนผมปลูกเองกับมือทุกต้นครับเราเริ่มทำมาเนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยผมปลูกเองก็จริงแต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยเรายังไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่เพราะมันยังมีภารกิจด้านภายนอกอยู่ก็5ปี6ปีสุดท้ายก็คือได้เวลาอันเหมาะสม <laughs> ก็เลยกลับมาดูแลสวนมากขึ้นถอยหลังไปสัก 3-4 ปีครับเราค่อนข้างจะมาดูแลสวนมากขึ้นแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ
สิ่งที่พัฒนาเนี่ยพอจะลำดับความสำคัญว่าอะไรทำก่อนทำหลังอะไรเงี้ย
คืออะไรทำก่อนทำหลังจากการที่เราได้ทำมาเนี่ยครับก็คือ1เรื่องน้ำ2ก็คือเรื่องดิน อันนี้ครับ2ตัวเนี่ยสำคัญมาก
แสดงว่ามันมีปัญหาสองเรื่องนี้ถึงต้องทำมันก่อน
คือจะว่าเป็นปัญหาไหมมันก็ยังไม่ถึงขนาดว่าเป็นปัญหาในวันที่เราทำนะครับแต่เราเล็งเห็นความสำคัญว่าดินเนี่ยมันคือจุดที่จะแลกเปลี่ยนธาตุอาหารให้กับพืชเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือถ้าดินคุณไม่มีความพร้อมที่จะให้พืชสามารถแลกเปลี่ยนธาตุอาหารได้ครับมันก็เป็นเพียงแค่จุดยึดเกาะรากเฉยๆเท่านั้นนะครับ
ต้นก็โตยากแล้วแนวทางในการปรับปรุงดินเนี่ยของคุณเวโรจน์อ่ะ
คือหนึ่งเราตรวจดินก่อนนะครับสอง เรารู้ค่าดินเราแล้วเนี่ยเราก็เติมในสิ่งที่ขาด ลักษณะดินของเราเป็นอย่างไรเนี่ยครับก็ปรับปรุงไปให้มันได้มาตรฐานตามที่ต้นพืชต้องการ
ใช้เวลานานไหม
นานครับพี่ไม่ได้ว่าใช้เวลาวันนี้แล้วพรุ่งนี้มันจะใช่คือเราใส่วันนี้ก็จริงพรุ่งนี้มันไม่ได้บอกว่ามัน action ให้เราได้เลย นะครับโดยเฉพาะเรื่องของอินทรีย์วัตถุมันเป็นเรื่องของการย่อยสลาย มันต้องใช้เวลาครับ
ทำทุกเดือนไอ้อินทรีย์วัตถุใส่ปุ๋ยทุกเดือน
ใส่ทุกเดือนครับ
ไอ้ที่ว่าใส่ปุ๋ยคือปุ๋ยอินทรีย์กทม
ปุ๋ยอินทรีย์กทม
ใส่เดือนหนึ่งต่อทรงพุ่มอ่ะคุณเวใส่ไปเท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็อันนี้ผมใส่ประมาณกระป๋องหนึ่งกระป๋องสี9 ลิตรครับต่อ1ต้นครับ
ครับก็ประมาณสัก
ประมาณ8 กิโล
8 โลต่อต้น
ใช่
ทุกเดือน
ครับ อันนี้เราใส่ทุก
แล้วก็ไม่ได้มีการฉีดยาฆ่าหญ้า ที่นี่มีไหมโอ้ไม่มีเลย
ไม่
โอ้ครับ ทีนี้พอดินมันดีแล้วสังเกตลักษณะของการแตกใบการแตกทรงพุ่มเป็นไงบ้าง
มันก็ เขามีความสดชื่นมากขึ้น
ครับ
ครับ เขามีความสดชื่นมากขึ้น
เพราะว่า ปัญหาของที่นี่คือถ้าบางแปลงไม่สนใจเรื่องดินเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของต้นไม่ค่อยโตสังเกตไหมครับ
มันเป็นเรื่องปกติพี่เมื่อรากเขาไม่สามารถที่จะแลกเปลี่ยนธาตุอาหารได้เขาจะโตได้ยังไงครับ
ครับ
ใช่ไหม อันนี้มันคือหลักสำคัญของต้นพืชอะพี่
ครับ
ทางใบอะพี่เราว่าให้ความสำคัญในช่วงของการที่มันเป็นวิกฤตแล้วไปช่วยเขา ใช่ไหมครับถ้าไปเน้นทางใบอย่างเดียวเนี่ยถามว่าเฮ้ย ถ้าจะให้ดินเป็นเพียงแค่จุดยึดของรากเนี่ยเพื่อให้ต้นพืชยืนอยู่ได้เนี่ยให้ต้นทุเรียนเรายืนอยู่ได้เนี่ยพี่ มันใช่เหรอ
เออเนาะ
<laughs> ผมว่ามันไม่ใช่ครับ
ต้องทำดินก่อน
อันนี้ความคิดส่วนตัวนะครับ
ครับ คราวนี้มาเรื่องที่สองเรื่องของระบบน้ำปัญหาของที่นี่คืออากาศมันร้อนกว่าปกติเนาะกลางวันนี่บางวันนี่
ร้อนจริงครับร้อนจริง
ร้อนจริงไหม
ร้อนจริงครับ
แล้วก็เจอปัญหาหลายสวนน่ะเจอแบบใบหายใบไหม้ใบร่วง คราวนี้แก้ปัญหายังไง
ของเราไม่เป็นนะครับ
ครับที่มันไม่เป็นเพราะ
<laughs> ก็คือเราเอาน้ำขึ้นบนยอด
ครับ
แล้วก็ปล่อยน้ำลงมานะครับในช่วงเวลาที่ ตามหลักวิชาการก็คือช่วงที่ค่า VPD ขึ้นสูงใช่ไหมครับช่วงนี้ก็คือเราก็เอาน้ำลงมาช่วยเพื่อจะลดค่า
ครับ
VPD แต่ว่า outdoor เราแบบนี้ครับก็คือที่โล่งแจ้งนะครับพี่อันนี้ ถามว่าเราจะลดได้นานเท่าไหร่ ในแต่ละครั้งที่เราทำ กับมันจะลดได้ ตลอดทั้งวันไหม มันไม่ได้ใช่ไหมครับมันก็คือได้แค่ช่วงสั้นๆแต่ขอทำในช่วงที่มันเกือบจะหมดแล้วเติมเพื่อจะยืดระยะเวลา
ครับ
ให้ต้นพืชเราเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาต่อได้ ทุกช่วงทุกช่วง อย่างของผมเองเนี่ยในสวนในช่วงของวิกฤตจริงๆนะครับ ผมให้น้ำ10 โมงเที่ยงบ่าย 2นะครับ ครั้งละ1 ชั่วโมง วันละ3 ครั้งทุกวันที่สวนนะครับ ในช่วงของที่เป็นวิกฤตอุณหภูมิ 30 ไปปลาย 39 43 อยู่ช่วงนี้ครับ
แล้วหัวน้ำเนี่ยเป็นหัวน้ำ
หัวน้ำเป็นหัวน้ำ200
กี่ลิตรได้
ลิตรต่อชั่วโมงครับ ผมจะเปจากยอดลงมาได้รอบทรงพุ่ม
ครับ
ครับ
เพราะนั้นก็ลดน้ำวันหนึ่งก็ประมาณสัก600 ลิตรกันพึ่งนะ
600 ลิตรโดยประมาณ
เพราะว่ามันต้องรักษาความชื้นนะ
ใช่ครับ เพราะว่าผมคุมความชื้นในดินเอาไว้ตลอดเวลา
ครับ
ใช่ครับ
คุมความชื้นในดินหมายถึงว่าใช้เครื่องวัดความชื้นในดินตลอด
ใช่ครับ
จำเป็นต้องคุมความชื้นในดินไหมคุณเวโรจน์ว่า
จำเป็นครับ
ครับ
<laughs> จำเป็นครับ
ฝนตกเดี๋ยวออกมาเดิน
เพราะมีดินที่ดีไม่มีความชื้นพืชก็แลกเปลี่ยนไม่ได้อยู่ดี
ใช่ครับ คือต้องเข้าใจดินว่ามันต้องมีน้ำอยู่เท่าไหร่ด้วย
ใช่ครับ
ความชื้นดิน
มีน้ำเท่าไหร่เนี่ยเราไม่รู้แต่ความชื้นเท่าไหร่เนี่ยเรารู้
ใช่ใช่เรามีน้ำเท่าไหร่เราคำนวณไม่ได้แต่ว่าเรารู้ว่ามันชื้นหรือไม่ชื้นถูกไหม
ใช่ครับเพราะน้ำโดยกราวิตี้ก็คือที่สูงลงสู่ที่ต่ำมันก็ซึมลงไปอยู่แล้วครับ
ใช้เครื่องมือวัดมา
ระยะ 30 เซนเราเนี่ยมันต้องให้ได้ความชื้นที่พืชเขาต้องการนะครับ
เพราะนั้นที่นี่จะสวนจะสวยสดชื่นเกือบจะทั้งปีไหม
ทั้งปีครับ
โอ้ยใบดีนะพูดถึงนะ
<laughs> ก็พอได้อยู่ครับพี่
แล้วก็ไอ้ข้างบนเมื่อกี้พอดีถ้าดูโดยส่วนใหญ่จะเป็นหัวเหนือทรงพุ่มแต่ว่ามีข้างบนอ่ะเริ่มจะเป็นหัวที่เอาไว้
อ๋อผมพอต้นเขาเริ่มมีรัศมีของทรงพุ่มที่มากขึ้น
ข้างล่างแล้ว ครับ
แล้วปริมาณน้ำของเราเนี่ยที่ดันไปเนี่ยมันไม่พอ ผมก็ต้องเพิ่มปริมาณน้ำที่รอบทรงพุ่ม โดยการที่เพิ่มหัวน้ำเอาขึ้นมาเพื่อจะให้ปริมาณน้ำมันพอครับ
เพราะว่าปัญหาที่เจอคือถ้าน้ำไม่พอนะเบ่งลูกไม่ขึ้นนะ
ใช่ครับ
หลายสวนที่นี่เจอเลยนะ
ครับ
อย่างของคุณเวดูข้างหลังกันดิโอ้โหลูกทรงมันสวยเลยลูกทรงสวยมันขึ้นอยู่กับอะไรบ้างหนึ่งน้ำสองปุ๋ยป่ะ
คือธาตุอาหารก็สำคัญพี่ก็คือโดยหลักจริงๆก็คือถูกสูตรถูกช่วงถูกเวลา
ครับ ครับ
หลักการนี้ยังไงก็ต้องใช้ครับ
ครับ
นี่แหละครับ
ลูกมันเบ่งพูได้ดีพูดถึงนะมันมาจากน้ำมันมาจากความชื้นไหม
อ๋อสำคัญครับพี่
ครับ
ใช่
ได้ความรู้เยอะ
น้ำกับธาตุอาหารเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการทำผล
ครับโอ้วันนี้เดินดูสวนคุณเวโรจน์โอ้โหต้นนี้นี่เมื่อเช้าที่เขามาตัดไปประมูลกันใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้ต้นที่ท่านนายอำเภอตัดไปประมูลท่านมาจองไว้เมื่อวันที่ 17 ในงานแถลงข่าวครับ ที่จะจัดงานวันนี้
โอ้ต้นมันสุขภาพดีมากเลยแล้วดูลูกมันเป่งมาเลยเห็นไหมอันนี้แก่ไปแล้วเนี่ย
แก่หมดแล้วครับ
ครับโหนี่ดู โอ้โห
อย่างลูกนี้ก็ยังไม่เต็มที่นะพี่ถ้าพูดจริงอะลูกล่างนะครับ
ครับ โอ้ย
ต้องรออีกสัก4-5 วันถ้าแดดเปิดดีๆก็โอเคครับช่วงนี้ยัง
โอ้ แจ่มมากเลยอะ ใบเบยนี่ใช้ทั้งใบคุณเวใช้ทั้งใบเยอะ
ไม่เยอะครับพี่ทางใบผมจะเป็นอาบิส
อาบิสอะ
ใช่ครับของ TGM สลายทะเลน้ำลึกครับใช่
อาบิสใช้ช่วงไหนบ้างครับเนี่ย
แทบจะทุกช่วงอะพี่ <laughs> แต่ช่วงหน้าฝนนี่ผมจะไม่ค่อยฉีดครับ
ครับ เพราะอะไรนะฝนไม่ฉีดคิดว่าไม่จำเป็นใช่ไหม
ใช่
โอ้แต่ถ้าช่วงหน้าแล้งนี่ช่วยให้มันต้านวิกฤตได้เลย
ใช่ครับต้องช่วยเขา
อาบิสเวลาฉีดต้องใช้สารจับใบป่ะใช้ที
ใช้ครับใช้ครับใช้ผมผสมตลอดแหละครับ
นะมาให้ประสิทธิภาพดีกว่าเนาะ
ใช่ครับ
โอ้ยแต่ใบใช้ได้เลยเนี่ย ใบสมบูรณ์เลยอ่ะ
ครับ
นี่นะครับใครที่ อยากได้ทุเรียนที่ให้ผลผลิตดีนะคุณต้องทำต้นให้ดีนะ
ใช่ครับถ้าต้นไม่ดี
น้ำก็ดี
ใช่ครับ
ต้นต้องดีก่อน
ต้นต้องดีก่อน
ต้นต้องดีแล้วต้นที่ดีก็มาจากดินดีกับน้ำดีเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าดินไม่ดีน้ำไม่ดีก็จบข่าว